ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เกี่ยวข้าว ช่วงนี้เกี่ยวข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เกี่ยวข้าวนาปรังซะก่อน ข้าวนาปรังกำลังแก่ช่วงนี้ ต้องเอาเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย หาปูหาปลาและจังว่ากัน ช่วงนี้เอาเข้าช่วงนี้ กำลังเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวนาปรังคือเก่าหนละ ข้าวแก่แล้วนี่ รู้สึกว่าอยากมีหญ้าเนี่ยจักหน่อยหน้าทุ่งนี่ <laughs> หญ้าจากลายเนี่ยอยู่ได้ หน้าทุ่งนี่ เข้าก็งามอยู่ แต่ก็หญ้าก็หลาย หน้าทุ่งนี่น้ำยังบ่อยากแห้งคักเท่าไหร่ได้นี่เดียวเบิ่งก็ได้ยังมีน้ำอยู่ มีน้ำแน่อยู่ได้ เดี๋ยวเข้าไปขายซะก่อนช่วงนี้พี่น้องเอ้ย รถก็สองคันคือเก่าแหละรถก็ได้ เอาสองคันมาเกี่ยว เข้าก็รู้สึกว่างามหลายเติบอยู่ดอก คันบ่มีหญ้านี่โอ้สิได้การสิงามขนาดเลยแหละเข้า หญ้าหลาย ไป ก็ เอาซาแน่อยู่ดอกแบบนี้หน้ามันเป็นหน้าให้น้อยนะนี่ พี่น้อง หน้าให้บ่ใหญ่ มันกัดซาแน่อยู่ ให้ใหญ่แต่ยาว สุดเลยพูด ให้น้อยแต่ยาว บ่แม่นให้ใหญ่แต่ยาว ให้น้อยยาวๆพุดสุดพุดแล่นยาวได้อยู่ ให้อยู่ รถสองคันมัน ไปแหน่อยู่ดอก รถสองคันก็ได้ โอ้มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้มื้อนี้ก็ได้ บ่มีแดดเลยได้ สิเที่ยงเลยได้นี่ แดดยังบ่มีอยู่ แถวนี้นี่ หน้าแถวนี้อู้หลายพี่น้องเอ้ยหน้าปัง จักสี จักไร่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ที่แน่ๆบ่ขาดเลยแหละพันไร่อยู่แถวนี้ เข้าหน้าปังเลยหลายอีหลี มาบานนี้ เต็มแล้วบาน มันจะแคบในจังน้อยมันต้นไม้หลาย ต้นยูคา อันนี้เป็นต้นว่าคาต้นว่านี่กับป่านั้นเนาะ มันจะแคบอยู่มองนี่ เอารถลงไปได้ใครละบ่เนาะ ไปบ่กล้าลงได้นี่ดินเปียกๆนี่
โอ้มันมื่น
อ๋อ
มันบ่จมหรอกมันมื่น
โอ้
มันดินมันเปียก
เออแม่นั่นแหละ โจ ได้การอยู่ คือแดดออกมาบานนี้ แดดออกแล้วบานนี้ ได้การอยู่งามอยู่
ดึงไปด้วยยังเนี่ย
ดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วได้แล้ว เอา ต้องดึงยางให้มันยานไว้ โอ้งามอยู่งามอยู่ ขึ้นไปก่อนนะ โอ้ เอองามอยู่เว้ย ได้การอยู่ อุ้มแรกอันนี้ อ๋อได้การเข้า โอ้เม็ดใหญ่เนาะเข้าอันนี้เนาะ เอา ไปบาทนี่หมดแล้ว ไปบาทนี้ไปเอาอีก ไป แต่ละให้นี่เล่น บ่เกิน สองรอบสามรอบ สามรอบก็หมด ไปแต่ละให้มันให้น้อยแต่มันหักยาวซื่อ นานี่ โอ้เบิ่งหญ้าพวกตัวน่ะ พิลึกหญ้า เด็ด คันนี้ดู คันนี้ก็แล่นอีกรอบนึงสองรอบก็หมดแล้วนี่ นาให้นี่ เป็นนาให้บ่ใหญ่ให้นี่ก็ได้ กลับมาอีกรอบนี้ก็หมดแหละ มาพี่น้อง เต็มแล้วบานนี้ สองคันคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยว นาทุ่งนี่ มาบานนี้ ได้สองอุ้มละ อุ้มนี้ก็ เต็มแล้วนี่เพราะว่า คันละ3อุ้มเด้ เอามารอบนี้คือใคร โอ้มันมีหญ้าอยู่แถวนี้ใกล้ๆนี่เนาะ หญ้าหลาย มา อุ้มนี้อยาก บ่ค่อยห้าวใดหญ้า บ่หลายห้าวใด เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ